สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธนบดีดูดวงนะครับ ช่องนี้เป็นช่องของการ ดูดวง ด้วยศาสตร์ของทางไพ่ยิปซีกับไพ่ออราเคิลนะครับนะ การดูดวงผ่านทางสื่อทาง YouTube เนี่ยนะครับนะเป็นการดูดวงในลักษณะเป็นพลังงานรวมนะครับนะ ยังไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจงของดวงชะตาชีวิตของ ผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับนะแปลว่าหน้าไพ่หรือผลการทำนายที่ออกมานะครับนะอาจจะมีตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็เป็นไปได้นะครับนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ถ้าหน้าไพ่หรือพลังงานใดออกมาท่านเห็นพิจารณาแล้วเห็นว่ามันค่อนข้างตรงกับของท่านนะครับนะท่านก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของท่านได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ เปิดไพ่เพื่อดูว่า ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเนี่ย จะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือพลังงานใดนะครับที่จะเกิดขึ้น หรือมีผลกระทบกับชะตาชีวิตของท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้บ้างนะครับผม อันนี้ผมจะใช้ไพ่สำหรับสิทธิจาริยะนะครับในการเปิด ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะ ว่าในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ จะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือพลังงานใดที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้าพเจ้าขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทุกท่านรวมถึงองค์มหาเทพมหาธีองค์เทพพรหมเทวดาและพระบุตรท่าน องค์บรมครูครูบาอาจารย์ธรรมวิชาโหราศาสตร์วิชาพระยิปซีพระอรหันต์ทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปก ดูแลคุ้มครองปกป้อง ชีวิต ดวงชะตาชีวิตของทุกผู้ทุกนามทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับรวมถึงองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ปกป้อง ตัวของข้าพเจ้าเนี่ยนะครับเนี่ย ข้าพเจ้าขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านในการเปิดดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเนี่ยเพื่อจะดูว่าในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือพลังงานใดที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้บ้างนะครับ โดยใช้ไพ่สิทธิจริยะนะครับในการเปิดนะครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแล ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะ องค์มหาเทพมหาทีวีองค์เทพพรหมเทวดานางฟ้าและรวมถึงท่านที่อยู่ทางที่บ้านที่เรียนในสถานที่แห่งนี้และในทุกสถานที่นะครับ ข้าพเจ้าขออนุญาต ใช้ไพ่สุทธิจริยะนะครับนะเปิดไพ่จำนวนสามใบเพื่อดู ว่าชะตาชีวิตของท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะว่าในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือพลังงานใดที่จะเกิดขึ้น หรือมีผลกระทบกับทุกท่านบ้างครับ ขอหยิบไพ่สามใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไอ้จากไพ่ที่หยิบได้นะครับนะ ใบแรกจะเป็นพญานาคคู่นะครับใบที่สองเป็นเจ้าที่เจ้าทางใบที่สามเป็นมะเมียนะครับ ใบแรกเป็นพญานาคคู่นะครับนะ อันนี้ก็ จะบ่งบอกถึงว่าจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์หรือพลังงานนะครับนะที่จะ เกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะอันนี้จะเป็นเรื่องพญานาคคู่นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านความสัมพันธ์ความรักนะครับเนี่ย อ่าก็คือว่าบางท่านอาจจะ ได้เจอสถานการณ์เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเนี่ยอ่าเรื่องความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น นะครับนะหรือจะได้เจอหุ้นส่วนก็เป็นไปได้หรือบางท่านอาจจะเจอแฟนได้เจอคนรักก็เป็นไปได้นะครับนะหรือท่านที่ใดที่มีความรักอยู่แล้วความรักจะ มีความสดชื่นนะครับนะอ่าหรือความรักจะความความรักนี่จะเกิดขึ้นและเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเนี่ยเป็นไปในแนวทางที่ดีนะครับนะ ความสัมพันธ์ความรักนะครับ อันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีหรือเจอหุ้นส่วนใหม่เจอคนคนรักใหม่ก็ได้เป็นไปได้นะครับ นะ ใบที่สองเจ้าที่เจ้าทางนะครับ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับเนี่ยอันนี้เจ้าที่เจ้าทางก็คือหมายความว่าเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่นะครับในของท่านนะครับนั่นคือท่าน ที่เข้ามาชมที่นี้เนี่ยท่านจะได้รับความคุ้มครองความดูแลนะครับเนี่ยอาจจะจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเนี่ยที่ท่านเคารพให้ความเคารพบูชาอยู่นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ดีก็เป็นไปได้นะครับนะของท่านที่บ้านอยู่บ้านเรือนที่ที่ทำงานของท่านก็ ก็เป็นไปได้นะครับนะท่านจะได้รับความคุ้มครองดูแลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุขร่มเย็นนะครับนะในวันที่ยี่สิบนะครับนะ มิถุนายนนี้นะครับนะ แต่ถ้าท่าน ถ้าท่านใดจะสะดวกนะครับนะท่านก็อาจจะสามารถจัดนะครับว่าจัดเป็น อาหารหรือเป็นน้ำดื่มนะครับไป ถวายบูชายังพระพระภูมิเจ้าที่นะครับนะที่บ้านของท่านนะครับนะที่บ้านของท่านหรือที่ทำงานก็ได้นะครับ ท่านอาจจะ ได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของการงานการ เงินการโชคลาภก็เป็นไปได้นะครับ ใบที่สามนี่มะเมีย อ่ามะเมียนี่คือก็คือก็คือตัวนี้นี่เป็นไพ่ อ่าบ่งบอกถึงว่าตัวของท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับท่านก็จะมีพละมีพละกำลังนะครับนะ ก็คือหมายความว่ามีกำลังจิตใจที่แข็งแรงนะครับนะจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานก็ดีการ เรียนก็ดีก็ตามแต่นะครับนะหรือการแข่งขันใดๆก็ตามแต่นะครับนะท่านก็จะมีความสำเร็จนะครับนะมีความ มุ่งมั่นมุ่งมุ่งมั่นนะครับนะมีพลังนะครับนะพูดง่ายๆคือก็คือท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องของงานก็ดีหรือภารกิจการงานดีอะไรก็ตามแต่หรือการเรียนก็เลยก็ตามแต่นะครับนะนะในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนท่านจะมีรู้สึกว่าเหมือนมีพลังนะครับนะในการทำงานในการเรียนนะครับนะทำให้เกิดก่อเกิดเรื่องของความสำเร็จตามมานะครับนะครับ มีความกระตือรือร้นเนี่ยท่านจะมีความกระตือรือร้นมีมีการ active นะครับนะ นะเพราะฉะนั้นจากไพ่สามใบที่ขึ้นมานะครับนะก็เป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะครับทั้งสามใบนะครับนะเพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับนะก็ก็ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบ นะครับท่านจะเกิดท่านจะมีกระแสเรื่องของพลังงานเหตุการณ์สถานการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับนะครับผมอันนี้เป็นการดูลักษณะของภาพรวมนะครับนะพลังงานรวมนะครับนะครับผม ก็ส่วนท่านใดที่ท่านอยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจาะจงไปเฉพาะเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภหรือ มีปัญหาต้องการดูในเรื่องของปัญหาในบางบางสิ่งบางอย่างนะครับเนี่ยเป็นการดูลักษณะส่วนตัวท่านก็สามารถติดต่อได้นะครับนะที่ช่องทางทางไลน์ ไลน์ ไอ ดี นะครับนะแอทธนบดีสองหกนะครับผมนะครับนะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะมีค่าบริการนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้แล้วถ้า ท่านใดที่ มีความ ต้องการที่จะหาซื้อพวกอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ไอทีนะครับนะก็แนะนำนะครับนะท่านสามารถเข้าไปเลือกเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อได้นะครับนะทางเพจ Facebook นะครับนะ ไอ ที Mania นะครับนะก็มีการรวบรวมเรื่องของอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ไอทีไว้นะครับนะให้ท่านได้เลือกดูแล้วก็เลือกซื้อนะครับนะซึ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างจากร้านรวมจากหลายหลายร้านค้าที่เป็นร้านค้าที่ ได้ได้คัดสรรและเรียบร้อยแล้วครับนะครับก็เป็นร้านค้าที่จำหน่ายอุปกรณ์ที่ดีมีความเชื่อถือได้นะครับ นะก็ทุกท่านก็ สามารถเข้าไปเลือกดูรับชมและเลือกซื้อได้นะครับผมครับก็ฝากทุกท่านนะครับนะได้ช่วยกด ติดตามช่องธนบดีดูดวงนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับนะแล้วก็ ฝากเข้าไปดูกดไลค์กดติดตามนะครับนะทางเพจนะครับนะอ่า it mania นะครับนะเพจขายอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไอทีนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะขอให้ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้ท่านมีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังมีความเจริญก้าวหน้านะครับใน สิ่งที่ท่านมุ่งหวังคาดหวังไว้นะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ